นี่แหละครับมะม่วงตอนกิ่งนะครับ ออกรากดีมากเลยนะครับ นี่นี่ นี่รากที่เขาแทงออกมานะครับ นี่มันจะเป็นตะปุ่มแบบนี้นะครับ ถ้าเรามาดูฝั่งนี้นะครับ มันจะ จะดูดูดูฝั่งนี้แสงแสงแดดด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับรากดำๆสองอันนะครับ ใหญ่ ใหญ่มากครับ นี่รากดำๆนี่ เขาจะแทงเป็นตะปุ่มตะปุ่มออกมานะครับ ตรงตรงนี้ก็ออกมาแล้วนี่ ถ้ามีกิ่งแบบนี้ออกมานี่กิ่งแทนนะครับ นี่กิ่งแทนสามกิ่งหนึ่งสองสาม ที่มันออกมาจากใต้ใต้กิ่งที่เราตอนนี้ แสดงว่าแบบนี้มันจะออกรากนะครับ ฝั่งข้างบนนี้ก็มีกิ่งแทนออกมาสองกิ่งนะครับ กิ่งแทนที่ นี่นะครับ นี่คือกิ่งแทนนะครับ กิ่งแทน แบบนี้คือกิ่งแทนออกมา มันก็ออกรากนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงพันธุ์ อาร์ ทู นะครับ ตรงตรงข้างล่างนี้ที่ทำไว้เพราะว่า เขาโดนด้วงกินนะครับ เกือบตายนะครับ พอดีเราก็เลยเอาถุงพลาสติกมาพันนะครับ เพื่อไม่ให้กิ่ง ให้มันเกิดความชื้นนะครับ มันเกิดความชื้นที่จะ เอามีเปลือกออกมาใหม่นะครับ นี่แหละครับ แบบไม่ง่ายเลยนะครับ หลายคนก็เอาไปทำได้นะครับ วิธีการตอนมันก็ไม่ยุ่งยากนะครับ คืออย่า ถ้าเป็น อาร์ ทู นี่กิ่งประมาณเท่านิ้วมือมันก็ออกนะครับ วิธีการตอนก็คือ ถ้าเป็นกิ่งที่เขียวลงมาอย่างนี้ก็มาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าผมผมก็จะตอนใต้นี้นะครับ ตอนตอนใต้นี้ห่างจากตรงนี้ประมาณสักสองนิ้ว นี่ครับตรงใต้นี้ แต่ อาร์ ทู จะตอนง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกแรด แรดต้องตอนขึ้นมาอีกนะครับ ถ้าเป็นมะม่วงแรดอ่ามันจะตอน ตรงที่สูงๆสักหน่อยนะครับ ถ้าเป็นมะม่วงแรดนี่ผมจะตอนอยู่ที่ช่วงเขียวๆนี่นะครับ เขียวๆลงมาตรงนี้ อันนี้จะเป็นดอกอันที่ชั้นที่หนึ่งดอกชั้นที่สองนะครับ ดอกชั้นที่หนึ่งนะครับ ดอกชั้นที่สอง หรือบางทีตอนตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้ามะพวกมะม่วงเขียวเสวยนะมันไปตอน ตอนต่ำๆมันไม่ค่อยออก มันต้องตอนใกล้ๆยอดนะครับ หรือตอนประมาณนี้นะครับ นับลงมาจากตรงนี้ เนี่ยถ้าถ้าเป็นเขียวเสวยนะครับ แต่ถ้าเป็น อาร์ ทู พวกที่ กิ่งใหญ่ๆก็ได้นะครับ ทดลองดูนะครับถ้าเรานับดูเราตอนทั้งสองกิ่ง อันนี้คือ ถ้าถ้านับจริงๆอันนี้คือดอกชั้นที่หนึ่งนะครับ ดอกชั้นที่สอง ดอกชั้นที่สามนี่ ประมาณดอกชั้นที่สามนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็เอา ประมาณดอกชั้นที่สองนะครับมันมันแล้วแต่กิ่งมันออกมาไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นกิ่งแบบนี้มันออกมาประมาณดอกชั้นที่หนึ่ง ดอกชั้นที่สอง ดอกชั้นที่สามนี่ประมาณนี้นะครับ พี่ไปเลือกทำเอานะครับแต่ละพันธุ์นี่บางทีแต่ละดอกแต่ละกิ่งมันออกไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นแบบนี้ก็ดอกชั้นที่หนึ่ง อ่ายอดชั้นที่หนึ่งยอดชั้นที่สอง นะครับยอดชั้นที่สาม ถ้าเป็นมะม่วงบางพันธุ์นี่มันจะตอนอยู่ยอด ยอดที่สองนะครับนี่ ประมาณนี้ วันนี้พามาดูมะม่วงที่ผมตอนกิ่งไว้นะครับ กิ่งกิ่งนี้มันออกดอกด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันก็เกิดรากแล้วนะครับตรงนี้นี่ครับที่เป็นแดงๆนะครับ ที่เป็นแดงๆนี่จะเป็นรากมะม่วงนะครับ ถ้าถ้ามันเกิดอ่ากิ่งแตกใหม่ออกมาส่วนมากแบบนี้นะมันจะมีรากแล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้ารากเขาจะแทงเป็นตะปุ่มตะปุ่มตามถุงนี้ออกมานะครับนี่ แทงเป็นตะปุ่มตะปุ่มตะปุ่มนะครับ รากก็แทงแทงออกมาเป็นตะปุ่มเลยนะครับนี่ ตรงนี้มันก็ออก ออกดอกด้วยนะครับกิ่งนี้ที่ผมตอนนะครับ กิ่งนี้ออกหรือยังกิ่งนี้ กิ่งนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับรากยังไม่เห็นชัดนะครับ โอ้ราก รากอยู่ข้างล่างนะครับ มีแทงตะปุ่มออกมาอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวมามาดูกิ่งนี้นะครับกิ่งที่ผม อันนี้เป็นมะม่วง อาร์ ทู นะครับ อันนี้ อันนี้รากแทงออกมานี่เลยนะครับเดี๋ยวต้องได้ตัดแล้วนะครับเพราะว่าเรามาจับแล้วมันโยกหักนะครับ นี่ เดี๋ยวจะเปิดแฟลชนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าตรงตรงนี้นะครับที่เป็นราก แทงทะลุถุงออกมาเลยนะครับ ถ้าถ้าถ้าเรามาดูเหลี่ยมนี้นะครับ นี่รากแทงทะลุถุงออกมาเลยนะครับ จะอยู่ได้นะ ยังอยู่ได้อยู่นะครับ รากตรงนี้จะเห็นเป็นรากใหญ่มากเลยนะครับตรงนี้เห็นไหม เป็นเส้นขึ้นรากใหญ่เลย มะม่วงอันนี้ตอนออกรากดีมากนะครับ เดี๋ยวไปดูกิ่งอื่นนะครับ ที่ตอนไว้ อันนี้ผม ทำขุดรากทาบแต่ไม่ติดนะครับ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าตอนนี้มันจะได้ผลเร็วกว่านะครับ อันนี้ยังไม่มีครับ ถ้าถ้ากิ่งที่มันมี มีรากออกมามันจะดูง่ายนะครับ กิ่งนี้ก็ไม่มีครับมันหมด อันนี้เป็นมะม่วงแรดนะครับ เดี๋ยวจะไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ ผมตอนไว้นะครับ ผมตอนไว้เยอะอยู่นะครับ นี่ครับ กิ่งนี้นะครับ ดูรากนะครับ รากเขาจะแทงออกมาเป็นตะปุ่มตะปุ่มอย่างนี้นะครับนี่ ถ้าถ้าเป็นตะปุ่มตะปุ่มอย่างนี้แสดงว่าออกรากแล้วก็มี กิ่งใหม่ออกมานะครับสองกิ่งนะครับ นี่ครับกิ่งใหญ่ด้วยครับ กิ่งนี้มันกิ่งใหญ่แล้ว เพราะว่ากิ่งแทนมันออกมาแล้ว รากก็จะแทงออกมาเป็นตะปุ่มอย่างนี้ อันนี้ตอนไว้สองกิ่ง กิ่งข้างล่างออกหรือยัง น่าจะออกแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีกิ่งแทนออกมา สามกิ่งแล้วนะครับ นี่กิ่งแทนกิ่งแทน นี่ตรงที่เป็นตะปุ่มตะปุ่มนี่ครับรากขาวๆนี่ครับ นี่ นี่แทงออกมาเป็นตะปุ่มนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้จะออกรากเยอะนะครับ นี่ นี่เห็นเห็นเป็นเส้นรากเลยนะครับ เห็นเห็นเห็นดำๆนะครับ เห็นดำๆนี่ครับ เห็นดำๆสองเส้นเลยครับ ออกรากเยอะนะครับ อันนี้แตกยอดแล้วนะครับ อยู่อยู่ในกระถางแตกยอดแล้ว อันนี้ขุดรากทาบมานะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูต้นนี้ นะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่ผมตอนกิ่งครั้งแรกนะครับที่ผมทดลองตอนนะครับ ตอนนี้ออกยอดแล้วนะครับ นี่ครับ ออกออกยอดนะครับเป็นลูก คือผมจะทดลองเลี้ยงดูอยู่ในกระถางนี้ ผมจะให้กินเต็มที่เลยนะครับ ว่าลูกเขาจะโตขนาดไหนนะครับ เป็น มะม่วงอ่ะ ต้นนี้น่าจะเป็น มะม่วงแรดนะครับ ที่ผมตอนมานะครับ ต้นแค่นี้นะครับดูรากข้างล่าง รากข้างล่างก็ยังไม่ทะลุนะครับ คือเขาต้นเล็กอยู่แต่มันเป็นกิ่งที่เราตอนมานะครับ นะครับไม่ กิ่งนี้ตอนมาก็ ชำไว้นะครับตอนนี้ก็ นี่ครับออกออกยอดมานะครับ ออกดอก แตกดอกมา สองกิ่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองเลี้ยงดูนะครับว่าถ้าเราให้กินสมบูรณ์นะ อยู่ในกระถางนี้ลูกมันจะโตขนาดไหนคือจะไม่เอาลูกเยอะนะครับ ว่ามันจะติดดีไหม เราจะให้กินอาหารอย่างดีนะครับ นี่แหละครับคือต้นไม่ใหญ่ถ้าเราตอนมาแล้วมันก็ออกกิ่งเลยนะครับ แต่วิธีการตอนเราอย่าไป ตอนกิ่งใหญ่นะครับถ้าตอนกิ่งใหญ่แล้วไม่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 ค่อยสำเร็จนะครับ ถ้ากิ่งใหญ่ต้องทาบนะครับ นี่ผมก็ แต่ก่อนผมก็ตอนไม่ได้นะครับ ไม่คิดว่าจะตอนแล้วมะม่วงจะออกลูกออกออกออกรากนะครับเพราะว่า เห็นคนเขาตอนกันเขาบอกว่ามันตอนยากนะครับ พอลองตอนดูแล้วเอามาชำอย่างนี้มัน อันที่ปลายเหี่ยวตอนนั้นนะพอดีไม่ได้อยู่บ้านนาน ไม่ได้รดน้ำให้เขานะครับ น้ำมันขาดน้ำเกือบตายนะครับ ไม่รู้ช่วงที่มันขาดน้ำมันเกือบตายแล้วเรามารดน้ำอีกหรือมันก็เลยออกดอก นะครับนี่ครับ ต้นแค่นี้นะครับ ออกดอกมาได้นะครับ เราจะเอาไป <coughs> ลองไปขุนดีๆนะครับ นี่เอาไปขุนดีๆว่า มันจะ ได้แบบไหนนะครับ จะทดลอง ให้กินดีๆ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรสักหน่อยนะครับ ดูดูช่อนะครับ มีช่อเล็กอันนี้ช่อใหญ่นะครับ นี่ครับปลูกแบบนี้มันก็ ออกดอกได้เหมือนกันนะครับ กิ่งเล็กๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องรดน้ำสักหน่อย พอดีไม่มีใครรดน้ำให้นะครับ ดู ตอนแรกคิดว่าจะตายนะครับเห็นนิ่งไม่ไม่กระดิกอ่าไม่ แตกใบไม่แตกอะไร ที่ไหนได้แตกดอกเลยนะครับ